ที่มาของโครงงานของพวกเราก็คือ จากการสังเกตพฤติกรรมเพื่อนๆภายในชั้นเรียนพบปัญหาหลายอย่าง เช่น การไม่ช่วยกันทำงาน การทะเลาะกัน การส่งเสียงดัง เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ ผมจึงรวมกลุ่มกับเพื่อนๆที่สนิท สังเกตพฤติกรรมเพื่อนๆภายในชั้นเรียน และพบว่านักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก็มีปัญหาเหมือนกัน จึงนำปัญหานี้ไปปรึกษากับพี่ๆสภานักเรียน จัดตั้งกลุ่มแกนนำเพื่อที่จะแก้ปัญหาและพัฒนาโรงเรียนของเราครับ
ปัญหานะคะเกิดจากที่นักเรียนแกนนำของพวกเรานะคะ ได้ไปสำรวจนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะทำให้นะคะพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในภายในห้องเรียนนะคะ มีมากมายหลายอย่างเลยค่ะมีอีกหนึ่งปัญหานะคะที่พบเจอในทุกห้องเลยค่ะ คือปัญหาการทะเลาะกันค่ะ โดยนักเรียนนะคะจะมีพฤติกรรมก็คือนักเรียนจะด่าทอกันค่ะ จะแบ่งเป็นพรรคเป็นพวก จะใช้ความรุนแรงในการทำร้ายร่างกายกัน และนักเรียนจะไม่พูดคุยกันค่ะ และจากพฤติกรรมเหล่านี้นะคะทำให้เกิดปัญหาการทะเลาะกันขึ้นค่ะทำให้นักเรียนจำนวน 87 คน ภายในโรงเรียน Watkukham เมธาวิสัยคณาธรทำให้นะคะเขาไม่มีความสุขในการเรียนค่ะ จะให้เกี่ยงการทำงานเมื่อครูมอบหมายงานให้แล้ว ก็ไม่สำเร็จตามที่ต้องการค่ะ ซึ่งแตกต่างกันนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทะเลาะกันจะทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน นักเรียนจะมีผลการเรียนที่ดีขึ้น และทำให้มีทัศนคติที่ดีในการเรียนค่ะ
สาเหตุที่ทำให้เราทะเลาะกันในชั้นเรียนนะคะ จะมีปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกค่ะ ปัจจัยภายในก็คือปัจจัยที่เกี่ยวกับตัวของเราเองค่ะ อย่างเช่น การที่เรานะคะยึดตัวเองเป็นหลักค่ะ หรือว่าไม่ฟังเหตุผลของผู้อื่นค่ะ ค่ะ ข้อ2นะคะ เราอาจจะเล่นกับเพื่อนรุนแรงจนเกินไปค่ะ ข้อ3ค่ะ เราอาจจะไม่ได้ให้โอกาสซึ่งกันและกันค่ะ ข้อ4ค่ะ ความคิดเห็นของเรากับเพื่อนอาจจะไม่ตรงกันค่ะ ข้อ5ค่ะ เราค่ะทะเลาะกันโดยไม่คิดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่ะ และปัจจัยภายนอกนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่เกี่ยวกับครอบครัวของเราค่ะ หรือปัจจัยที่เกี่ยวกับคนรอบข้างค่ะ อย่างเช่น ครอบครัวของเราค่ะ มักจะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาค่ะ ไม่ใช้เหตุและผลค่ะ ข้อ2ค่ะ น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆของเราค่ะ อาจจะหยอกล้อกันเล่นกันค่ะทำให้เราอะค่ะ เกิดความโกรธหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้เหตุผลคุยกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ข้อ3นะคะ พี่ๆอาจจะมีพฤติกรรมที่ทำเราอาจจะได้ไปทำตามพฤติกรรมของพี่ๆค่ะ แล้วข้อ4นะคะก็คือโซเชียลมีเดียสมัยนี้ค่ะ เขามักจะใช้ความรุนแรงในการคุยกันค่ะ หรือไม่ใช้เหตุและผลในการคุยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
PDCA มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 Plan การประชุมวางแผนเพื่อสรุปข้อมูลนักเรียนที่ทะเลาะกันในชั้นเรียนของแต่ละชั้น เพื่อตั้งเป้าหมายค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ดู ลงมือปฏิบัติ มีวิธีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ เช่น กิจกรรมที่นำนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหา และกลุ่มแกนนำจำนวน 10 คน ร่วมกันทำกิจกรรม VR Team เพื่อกิจกรรมส่งต่อความดีสู่ชุมชนค่ะ และกิจกรรมประสานสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียน ได้มีเวทีคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน โดยผ่านแกนนำที่เป็นตัวกลางในการร่วมเจรจาค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เช็ค ประเมินผล สอบถามครูประจำชั้น ประธานชั้นเรียน คณะกรรมการห้องเรียน รวมไปถึงนักเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย ประเมินตนเอง ภายใต้กลุ่มในชั้นเรียนค่ะ ขั้นตอนที่ 4 Add สะท้อนผลเพื่อพัฒนา ขั้นตอนที่ 5 Report รายงานผลการดำเนินกิจกรรมค่ะ
ผลการดำเนินงานพบว่าหลังจากทำกิจกรรมแล้ว นักเรียนมีพฤติกรรมผ่านเกณฑ์การประเมิน 72 คน คิดเป็นร้อยละ 82.76 เป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ค่ะ